สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการจัดการดินนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าว หลายท่านมองข้ามนะครับ ว่าวิธีนี้ใครก็ทำได้ เพราะว่าย้อนไปนะครับ ไม่ต้องย้อนไปหรอกเอาสมัยณปัจจุบัน การปลูกฝังสู่ลูกสู่หลานนะครับจากตายายพ่อแม่ที่ถูกปลูกฝังกันมาอย่างช้านาน เรื่องการจัดการดินหลังจากเก็บเกี่ยวข้าว ส่วนใหญ่เลยนะครับ พอเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการจุดไฟ จุดฟางนะครับ เพื่อเผาฟางเร่งที่จะทำนารอบต่อไป หลายพื้นที่ทำนาปีละสามรอบนะครับ ข้าวแกนไม่กินปุ๋ยเออดินแน่นดินอะไรนะครับ ก็ไปโทษว่าดินไม่มีช่วงเวลาพัก จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ทำให้ข้าวไม่กินปุ๋ย ดินไม่ดี มาจากการจุดฟางเผาฟางนั่นเอง มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับว่าจะทำนาปีละสามรอบ ปีละสี่รอบ ปีละสองรอบนะครับ หรือว่าปีละรอบ ดินเนี่ยมันมีจุลินทรีย์นะครับ แต่เราไม่เชื่อไง เราไม่เชื่อสิ่งที่มองไม่เห็น ก็คือจุลินทรีย์เนี่ยถ้ามันไม่ใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมองเห็นหรอกนะครับ ว่าลักษณะเป็นอย่างไร เป็นหน้าที่ยังไงได้แต่เล่ากันมานะครับ พอจะเข้าใจไหม พอเราจุดฟางไปเนี่ยมันจะไปฆ่าจุลินทรีย์พวกนั้นนะครับ ยิ่งสามอ่าใครทำนาปีละสามรอบเนี่ยท่านก็ต้องเผาสามรอบถูกไหมครับ พอเผาสามรอบจุลินทรีย์ในดินไม่มีเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดินเหนียวเออนะครับ ดินแน่น ดินไม่ร่วนซุยนะครับ พอในดินไม่มีจุลินทรีย์รากข้าวมันต้องพึ่งจุลินทรีย์นะครับในชะในการช่วยกระตุ้นช่วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยพอไม่มีจุลินทรีย์ในดินนะครับ ดินเกิดแน่นเกิดอะไรเนี่ยมันก็ไม่กินปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปก็ไม่งามนะครับ ทุกท่านเอาแต่โทษว่าทำนาไม่ได้พักดิน แต่ถ้าท่านลองทำตามวิธีผมดูนะครับ ท่านจะไม่พูดคำนี้เลย หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ให้ท่านทำการหมักฟาง การหมักฟางเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ใช้เวลานานอย่างที่ท่านคิดนะครับ แต่ท่านต้องมีการจัดการให้ดีเลยนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับว่าการหมักฟางของท่านเนี่ยมันจะใช้เวลานานหรือเปล่าก็ อัดฟางออกไปไม่ต้องจุดนะครับเดี๋ยวนี้เขามีรถอัดฟางนะครับขายฟางไปเศษฟางที่เหลือก็เอาไว้หมักนะครับหรือในกรณีท่านบอกว่าอยากจะเอาฟางไว้ทั้งหมดเลยก็จัดการฟางโดยการกระจายฟางครับกระจายฟางให้มันบางๆโดยปกติแล้วเนี่ยรถเกี่ยวเขาจะเกี่ยวฟางเป็นแถวถูกไหมครับ แต่ถ้าเรากระจายฟางฟางมันก็จะบางออกนะและมันก็จะย่อยสลายยุ่ยได้ง่าย นะครับผมไม่ยากครับหลังจากจัดการฟางเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พี่น้องนะครับสูบน้ำเข้านา ทำการสูบน้ำเข้านานะครับเอาแค่ฟางเปียกก็พอ และหลังจากนั้นนะครับทำการ ย่อยสลายนะครับโดยน้ำหมักจุลินทรีย์ทำไมผมถึงเอาน้ำหมักผมมาแนะนำพี่น้องรู้ไหมว่าในน้ำหมักผมเนี่ยมันสามารถกำจัดเชื้อราในดินได้นะครับผมไม่รู้หรอกน้ำหมักที่อื่นเขามีคุณสมบัติยังไงแต่น้ำหมักสูตรร่มโพชาแนลนะครับมีไตโคเดอร์มาซึ่งไตโคเดอร์มาตัวนี้มันช่วยกำจัดเชื้อราในดินโดยเฉพาะแปลงไหนนะครับที่ข้าวเป็นเชื้อราหลุมเออเป็นคอรวงเน่านะครับเป็นรากไม่เดินรากดำท่านใช้ได้เลยและทำไมผมต้องแนะนำของผมด้วยเพราะว่าผมเอามาแบ่งเฉพาะ เอฟ ซี ครับเฉลี่ยไร่ละแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะ ก็คือขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ สามถึงห้า ไร่นะครับขวดละหนึ่งร้อยบาทไม่มีค่าจัดส่งและเก็บเงินปลายทางกี่ขวดผมก็ส่งให้ครับหนึ่งขวดก็หนึ่งร้อยผมก็ส่งให้ฟรีอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาอันนี้นะผมเอามาแบ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่บอกว่าเออการหมักฟางเนี่ยโอ้โหน้ำหมักฟางมันแพงจังเลยมันอะไรจังเลยลองเปิดใจดูครับเอาของผมไปใช้หลังจากที่เราสูบน้ำเข้านาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พ่นด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ของผม ในอัตราส่วนที่ผมให้ไปนั่นแหละนะครับหนึ่งขวดสามไร่หนึ่งขวดห้าไร่แล้วแต่ความเข้มข้นเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณเจ็ดวันนะครับเลยแล้วผมจะบอกนะว่าฟางที่ถูกย่อยสลายโดยน้ำหมักจุลินทรีย์ของผมเนี่ยน้ำไม่เน่านะครับฟางไม่เหม็นนะมันจะเปื่อยยุ่ยไปเลยนะครับผม เอาไปหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเออพอน้ำมันแห้ง มันจะมีวัชพืชมีข้าวดีดนะครับขึ้นมา ให้เราทำการ ไถกบนะครับย้ำนะครับรอให้มันขึ้นมาก่อนสักคืบหนึ่ง นะครับก็ประมาณห้าวันพอน้ำแห้งประมาณสักห้าวันเนี่ยพวกข้าวดีดพวกวัชพืชเขาจะขึ้นมาให้พี่น้องนะครับทำการไถกบเลยพอไถกบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการสูบน้ำเข้าอีกรอบนึงนะถ้ามีน้ำนะครับสูบน้ำเข้าอีกรอบนึงทำแบบนี้สักสองรอบนะครับเพื่อที่จะพลิกเมล็ดวัชพืชที่อยู่ใต้ล่างรวมถึงข้าวดีดข้าวปนต่างๆนะครับเออแช่ไว้ สักสามวันสี่วันนะครับพอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้พวกเมล็ดวัชพืชนะครับสิ่งแปลกปลอมต่างๆข้าวดีข้าวปนมันขึ้นมาก็ไถทับไปนะครับแล้วก็ทำนาต่อเนื่องได้เลย จริงๆเนี่ยการหมักฟางเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลานานมากมายนะครับแค่อ่าสิบสี่วัน ก็เพียงพอนะครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนก็เพียงพอนะครับแต่ก็ทำตามที่ผมแนะนำเลยอันนี้คือขั้นตอนการเตรียมดินนะครับมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับ ตัวเราเองนะครับเพราะว่ามันจะตัดวงจรข้าวดีดและวัชพืชเราทำนารอบต่อไปอ่ะเออข้าวปนก็น้อยนะครับข้าวดีดก็ไม่มีวัชพืชก็น้อย จริงๆนะครับผมลองดูครับลองดูถ้าใครสนใจนะครับโทรมาได้นะที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สามนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ